สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel GUNVPK นะครับวันนี้มารีวิวแอป DONGBAO อีกแล้วครับผม เทคนิคพิเศษกับการหารายได้วันละ100,000 เหรียญนะครับโดยให้เพื่อนๆกดไปที่งานนะครับ โดยให้กดคำว่า Favor นะครับการลองแอปและเกมใหม่ ครับผมกดเข้าไปแล้วกดคำว่าได้รับนะครับ ทีนี้ผมได้ทำการลองเรียบร้อยนะครับ มันจะมีหลายแอปมากเลยครับ โดยผมจะให้ดูสถานะที่ผมกดไว้นะครับกดซ้ายบนแล้วก็ status นะครับ นี่ครับ นี่คือแอปที่ผมได้ทำการโหลดมาแล้วก็ รอการประมวลผลจาก เว็บ DONGBAO นะครับผม โดยมันจะมี mission หรือภารกิจให้เราทำแต่ละแอปจะไม่เหมือนกันนะครับส่วนแอปเนี้ยครับผมได้ทำการโหลดมาเมื่อกี้นี้เองเลยนะครับผม โดยว่า เลเวล 5เนี่ยจะได้ 14,297 เหรียญ ทีนี้ เรามาดูที่แอปกันเลยดีกว่าครับ โดยแอปจะเป็นแอป Bingo นะครับผม โดยเนี้ยผมเพิ่งโหลดมาเสร็จสับเลเวล 1 เลยครับ ก็ลองเล่นดูก่อนครับมันก็ไม่ยากครับ โดยระบบของแอป Bingo ตัวเนี้ย ก็แค่มันจะให้ตัวเลขมาตรงข้างบนนะครับ14 25 46 มันก็จะบอกแนวให้เราว่า เลขนี้อยู่ตรงไหนเราแค่กดตามมันแค่นั้นนะครับ ไม่ยากครับ เนี่ยครับกด 9 กดไปเรื่อยๆครับ จนเราบิงโกเราก็จะได้ EXP เพื่อจะอัพเลเวลของตัวละครของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องล็อกอินผ่าน Facebook ผมแค่ใช้ ตัวละครไกด์ ไม่จำเป็นต้องล็อกอินนะครับ เรียบร้อยครับ เลเวล 2 เรียบร้อยครับผมทีนี้ผมก็จะรี ให้ดูคูณ 10 นะครับ ว่า ไปเลเวล 5 เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ แป๊บเดียวครับไม่กี่ตาครับประมาณ 7-8 รอบอะครับ เล่น 7-8 รอบ เราก็ได้เลเวล 5 เนี่ยครับ ไปเรื่อยๆครับ แป๊บเดียว เรียบร้อยครับเลเวล 5 แล้ว ไวมากเลยครับทีนี้เรา ก็ กลับมา ที่แอป DONGBAO นะครับผมมาเช็ค status กันดูว่า เงิน 10,000 กว่าเหรียญเนี่ย เขาจำหน่ายให้เราหรือยังนะครับ ทีนี้กลับมาที่แอป DONGBAO ครับผม โอ้อย่าลืมนะครับถ้าใครยังไม่สมัครครับใต้คลิปได้เลยครับกดสมัครได้เลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ กลับมาที่แอป DONGBAO นะครับ 14,297 บาทนะครับ เรียบร้อยครับ status เขียวเรียบร้อยครับคือผ่านภารกิจเรียบร้อยทีนี้เราจะเช็คยังไง เราก็จะเช็คในประวัติ ของรายได้ ของเรานะครับ เนี่ยครับ 23,621 เหรียญนะครับ อ๋อ ที่มันจำนวนเท่านี้เพราะว่า ผมได้ทำอีกแอปหนึ่งครับ ได้ประมาณ 8,000 เหรียญนะครับ ก็บวกกับ 14,000 ก็ประมาณ 23,000 นะครับ ก็เยอะมากนะครับ แป๊บเดียวครับ ไม่ถึง ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ ได้เป็นหมื่น ทีเนี้ย เราใช้เวลาอีก 5-6 ชั่วโมง เราก็ได้วันละแสน ใครขยันหน่อยทั้งวันก็ได้วันละ 3-4 แสนนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆ ทีนี้ก็อยากให้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับรายได้ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ให้เรา เล่นแอปชิลๆไปครับ ไม่ต้องซีเรียสกับมันมากครับ ใช้เวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์ครับ วันหนึ่งเราอาจจะได้ 10-20 บาทมันก็เป็นเงินนะครับ สำหรับหลายๆคนครับ เงินจำนวนนี้มันก็สามารถต่อชีวิตให้ใครได้อีกหลายวันเลยนะครับ ก็ ครับสุดท้ายก็อย่าลืมสมัครมาลองใช้แอปนี้ดูครับ สายฟรีไม่ควรพลาดครับ ดีกว่าเรา เอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นครับ อย่างน้อยก็ได้มา 10-20 บาทต่อวันมันก็ยังดีครับ มันก็ไม่เสียหลายครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ ผมมีแจกอั่งเปานะครับ คลิปก่อนที่ผมจะลงคลิปนี้ครับ เป็นคลิปแจกอั่งเปา EP ที่ 1 นะครับ โดยผมจะแจก 100 บาทนะครับ จำนวน 100 คนครับ ก็จะเป็นการ ทดลองก่อนนะครับว่า มันจะมีคนสนใจ เกี่ยวกับ คลิปที่ผม แนะนำการหารายได้ออนไลน์ไหม จะมี feedback กลับมาไหม ก็ไม่เสียเวลานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ คลิปสายฟรีหารายได้ฟรีๆนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตาม ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆ ทุกคนครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ ทุกคอมเมนต์ของพวกคุณนะครับ มันเป็น กำลังใจให้ผมอย่างดีเลยครับ ขอบคุณมากจริงๆครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามกันด้วย บ๊ายบาย